บทนี้นะคะจะพูดถึงการจำแนกแรงและแรงสองมิตินะคะ โดยการจำแนกแรงนะคะจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ คือด้านซ้ายมือนะคะ concentrated forces หมายถึงเป็นแรงกระทำเป็นจุดนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตามรูปนะคะที่จุด O ที่จุด O นะคะก็จะมีนะคะแรง F กระทำอยู่ค่าหนึ่งนะคะที่จุด O นะคะแรง F กระทำอยู่ค่าหนึ่ง แล้วถ้าให้ว่านะคะที่มุมนี้นะคะเป็นจุด A นะคะก็มีแรง F กระทำขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าให้ว่าตรงนี้เป็นจุด B นะคะก็จะได้ว่ามีแรง F กระทำอยู่ที่จุด B อันหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็แต่แรง F อันนี้เนี่ยกระทำนะคะอยู่ในแนว ทำมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่งนะคะกับแนวดิ่งนะกับแกนดิ่ง หรือว่ากับแกน Z นั่นเองนะคะเพราะในรูปนี้นะคะแกน Z นะคะในแนวนี้ ต่อมานะคะถ้าจุดนี้เป็นจุด C ก็ถือว่ามีแรง F กระทำตรงจุด C นะคะแรงหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็คือแรงกระทำเป็นจุดนะคะก็คืออยู่เป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ทางด้านขวามือนะคะเป็น distributed forces หมายถึงเป็นแรงที่กระทำเป็นบริเวณนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคานอันนี้นะคะจากระยะ A ถึง B ของคานนะคะ มีแรงกระทำเนี่ยอยู่ทั่วคานเลยนะคะ ซึ่งแรงก็มีขนาดที่ไม่เท่ากัน ถ้าเรามองว่าความยาวของเส้นเนี่ยเป็นความยาวของเป็นขนาดนะคะของแรงนะคะคุณจะเห็นว่ามีแรงกระจายอยู่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้ค่ะคือความต่างกันนะคะ ซึ่งคุณจะได้เรียนนะคะเกี่ยวกับแรงทั้งคู่เลยในใน static นะคะ ต่อมานะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงการบวกลบคูณหารแรงนะคะ การทำอะไรเกี่ยวกับแรงเนี่ย ก็มาทวน กฎของตรีโกณอีกสักหน่อย ซึ่งกฎของตรีโกณเหล่านี้นะคะ เราก็จะใช้ประโยชน์ในการที่เอาไปหาขนาดของแรง หรือว่าปริมาณสเกลาของแรงนะคะ ขนาดของแรง แล้วเราจะให้ว่าด้านของมันเนี่ย ด้านของสามเหลี่ยมเนี่ย ก็คือเป็นปริมาณสเกลาหรือเป็นขนาดของแรงนั่นเองนะคะ โอเค เราก็มามองอย่างนี้นะคะ อย่างด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นกฎพีทาโกรัสใช่ไหมคะ ซึ่งง่ายๆก็คือว่ามีสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง มีสามเหลี่ยมมุมฉากอันนึง โดยที่เราจะได้ว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน C นะคะ ถ้ายกกำลังสองก็จะเท่ากับด้าน A กำลังสองบวกด้วยด้าน B กำลังสองนะคะ นี่คือการหาขนาดของมันนะคะ ต่อมาด้านขวามือเป็นเรื่องของไซน์และกฎ คือกฎของไซน์และกฎของโคไซน์นะคะ โดยที่ในสามเหลี่ยมเนี้ย สามเหลี่ยมเนี้ยจะเป็นสามเหลี่ยมมุมแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องเป็นสาม สามเหลี่ยมมุมฉากหรืออะไรนะ เป็นมีขนาดมุมใดๆก็ตามเลยนะคะ เช่นในที่นี้นะคะก็คือ สามเหลี่ยมเนี่ยด้าน A นะคะ ด้าน A กับด้าน B เนี่ยทำมุมกันนะคะเป็นมุมอัลฟาด้าน B กับด้าน C ทำมุมกันเป็นมุมแกมมาด้าน A กับ C ทำมุมกันเป็นมุมเบต้านะคะ ซึ่งเราก็จะได้ว่าถ้าตามกฎของไซน์แล้วนะคะไซน์ของมุมนะคะหารด้วยขนาดของด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมนั้น จะเป็นสัดส่วนที่เท่ากันหมดนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าเราจะได้ว่าไซน์แกมมานะคะหารด้วย A จะเท่ากับไซน์เบต้าหารด้วย A แล้วก็เท่ากับไซน์อัลฟาหารด้วย C นะคะ ทีนี้กฎของโคไซน์หรือกฎของคอสมั่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเราสนใจด้าน A นะคะ เราสนใจด้าน A เราจะได้ว่า A กำลังสองจะเท่ากับด้านที่เหลือนะคะ B กำลังสองบวกกับ C กำลังสองแล้วก็ลบกับ สอง บี ซี cos แกมมาก็คือแกมมาเป็นมุมระหว่าง B กับ C นะคะเป็นมุมระหว่าง B กับ C นะคะ ด้านในนะ เป็นมุมด้านในนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนพจน์หลังเนี่ยให้เป็นบวกก็ได้นะคะ เป็นบวกก็ได้ โดยที่มุมตรงนี้แทนที่จะเป็นแกมมาก็จะเป็นมุมฟีนะคะ ซึ่งมุมฟีเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมุมฟีเนี่ยก็คือว่าเราจะได้ว่าแกมมาบวกกับฟีเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ มุมสองมุมนะคะเนาะในลักษณะที่ในแนวราบเนี่ยมันจะรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในของสามเหลี่ยมก็รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือว่ามุมอัลฟาบวกด้วยมุมเบต้าบวกด้วยมุมแกมมาก็รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะหลักการก็คือว่าอ้าวในเมื่อเอ่อถ้าเป็นลบนะคะนะคะกรณีพจน์นี้นะคะลบนะคะใช้มุมภายในคือคอสแกมมาเพราะฉะนั้นมุมภายนอกนะคะมุมฟรีหรือว่าเป็นมุมภายนอกใช่ไหมคะก็จะมีเครื่องหมายตรงกันข้ามโผล่ขึ้นมานะคะเครื่องหมายตรงกันข้ามนะคะ เพราะว่านั่นก็คือว่าคอสแกมมาคอสฟรีนะคะเท่ากับลบนะคะคอสแกมมานั่นเองนะคะก็เลยมันต้องกลายเป็นเปลี่ยนพจน์อย่างนี้นะคะทีนี้มาเข้าเรื่องของแรงชัดๆแล้วนะคะ คือระบบของแรง เราจะเริ่มจากระบบแรงสองมิตินะคะ เริ่มจากระบบแรงสองมิตินะคะ โดยในรูปนี้นะคะจำได้ไหมคะ ในตอนที่พูดถึงภาค Introduction นะคะ เราจะบอกว่าเราก็ได้พูดถึงอาจารย์ได้พูดถึงระบบแรงไปบ้างแล้วนะคะ เพื่อให้เข้าใจเบื้องต้นว่าถ้าระบบแรงสองมิติก็คือลักษณะที่แรงวางอยู่บนระนาบใช่ไหมคะ วางอยู่บนระนาบ เพราะว่าระนาบก็คือแผ่นแบนมีมีเอ่อ แกนเนี่ยแค่สองแกนเอง ปกติเราก็เซตเป็นแกน x แกน y นะคะ เป็นแกน x แกน y เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงนะคะในรูปทางด้านมุมซ้ายล่างนะคะ มุมซ้ายล่าง เราก็จะเห็นว่ามีแรง F นะ สมมุติว่าเราให้แรง F กระทำที่จุด O นะคะ ในแนว ในแนวจาก O ไป B นะคะ ต่อไปนี้เราจะพูดนะ เพราะว่าก็เอ่อเวกเตอร์เนี่ยเราต้องบอกใช่ไหมคะ ขนาดและทิศทาง ดังนั้นเนี่ยถ้าเวกเตอร์ F ในที่นี้นะคะ แรง F เวกเตอร์ F ในที่นี้ก็คือทำมุม โทษนะคะ เอ่อกระทำในแนว O ไป B นะคะ O ไป B เพราะปลายลูกศรที่ B นะคะ โดยที่ทำมุมกับแกน x เป็นมุมเซตานะคะ ทำมุมแกน x เป็นมุมเซตา ดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงแรงนี้เราสามารถ แตกมันออกเป็นได้หลายรูปแบบเลย อย่างที่ได้พูดใน intro มา ก็คือเราจะแตกลงบนแกน x แกน y นี้ก็คือ projected มันลงมานะคะ จะได้ fx projected ไปเป็นแกน y ก็ได้ fy นะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งก็โผล่มาว่าเราสามารถแตกแรงลงบนแกน x แกน y เพราะนั้นเวกเตอร์ f ของเรานะคะ หรือเวกเตอร์แรงของเรานะคะ จะเท่ากับแรง fx บวกด้วยแรง fy นะคะ อย่าลืมนั้นใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ หรือเราจะแตกในรูปของเอ่อเป็น unit vector unit vector ก็ได้นะคะ คือใส่ในรูปของรูป unit vector เรารู้ว่า vector เอ่อ unit vector ในแนวแกน x ก็คือ i เนาะ unit vector ในแนวแกน y ก็คือ j นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเอ่อสมการที่สองนะคะ ก็คือว่า f น่ะ แรง F นะคะ ในรูปแบบเวกเตอร์จะเท่ากับขนาดในแกน x ก็คือ fx คูณกับ unit vector ในแกน x ขนาดของนะคะเวกเตอร์ใน force ในแกน y นะคะ คูณกับ unit vector ของแกน y นะคะ และเราก็รู้มาด้วยว่ามุมนะมุมปิดนะมุมปิดก็คือเวลา projected ลงมาแต่ละแกนนะมุมปิดในแต่ละแกนนะนะเราจะได้ด้วยว่ามันก็คืออะไรคะ ถ้าเรามาดูตามรูปเลยเนาะก็คือ fx ก็คือ f cos theta ถูกไหมคะ f cos theta นั่นเอง คือปิดลงมา projected ลงมาบนแกน x นะคะ f cos theta เนาะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ว่า fx ก็คือ มันก็คือ fx ขนาดนะ เวลาเราเขียนนี่คือเป็นขนาดนะคะ คือ f cos กับมุมเซตาในขณะที่แกน y นะคะ f ก็คือเปิดไปนะ เปิดจากมุมเซตาไปนะคะ เปิดขึ้นไปนะคะจากมุมเซตาเพราะนั้นเวลาที่เราเปิดเราใช้ว่าเป็นไซน์ใช่ไหมเวลาเราเปิดจะเป็นไซน์เพราะนั้นก็จะเป็น f นะคะ fy นะคะ fy จะเท่ากับนะคะ f sin เซตานะคะ คุณก็จะได้เห็นว่าฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีพจน์เป็น sin เซตาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในแกน y ก็คือ j นะคะ เพราะนั้นก็แตกออกเป็นได้หลายรูป คุณจะเห็นว่าแตกออกมาได้เป็นหลายรูปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะหาขนาดว่าแล้วแรง F เนี่ย เนาะมันมีขนาดเท่าไหร่ ก็ใช้หลักการพีทาโกรัสใช่ไหมคะ หลักการพีทาโกรัสนะ เราได้ว่าเนี่ยก็คือสามเหลี่ยมนี้นั่นเองนะ นี่คือแรง F นะคะ แรง F แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ที่เรามองในรูปแบบเวกเตอร์ แล้วก็อันนี้ก็คือ เอฟ วาย นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะหาขนาดนะคะ ขนาดของ F เนาะก็คือ โทษนะคะ เดี๋ยวเอาให้ชัดๆนะคะ นะคะ ก็คือว่า เอ่อ เราจะได้เนี่ยว่า เอ่อ ขนาดของแรงนะคะ เราทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ พีทาโกรัส ขนาดของแรงก็คือขนาด ขนาดนะ ตามก็เปรียบเสมือนด้านของสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของแรง F เนี่ยนะ จริงๆอ่ะ มันก็เหมือนว่าแรง F เนี่ยเป็นด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือโทษนะคะ นะคะ ก็คือว่า F กำลังสอง จริงๆนะจะได้ว่า F กำลังสองเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ นะ ขนาดของมันใช่ไหมคะ บวกนะคะ ขนาดบนแกน y กำลังสอง เห็นว่าอาจารย์เขียนขนาดปริมาณสเกลาอาจารย์ไม่ใส่หมวกเนาะ เพราะว่าหมวกคือเป็นบ่งบอกถึงเวกเตอร์นะคะ ถ้าคุณใส่หมวกตรงนี้ว่าเวกเตอร์ F กำลังสองบวกเท่ากับเวกเตอร์ เวกเตอร์ เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับเวกเตอร์ fy กำลังสองปุ๊บผิดทันทีเลย เพราะว่าเวกเตอร์เราไม่มาบวกกันแบบนี้ เวกเตอร์ต้องบวกกันแบบสมการที่หนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าเราหาขนาด ขนาดมันก็ต้องหาอีกแบบหนึ่งนะคะ ปริมาณสเกลาจะหาอีกแบบหนึ่งนะคะ ดังนั้นดูให้ดีนะว่าเวลาที่เราพูดถึงเวกเตอร์ใช่ไหมคะ F เป็นแรง เวกเตอร์ F นะคะ เราจะพูดถึงเวกเตอร์ F เราสามารถเขียนก็คือในลักษณะปริมาณของมันคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ในแนวนั้น ในแกนนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์บวก คือเวกเตอร์ทำอะไรกับเวกเตอร์ก็ต้องเป็นเวกเตอร์ทั้งหมด ขณะที่ถ้าเราใช้ปริมาณสเกลาก็ต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวกับปริมาณสเกลาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะนะคะ โอเค ทีนี้ เอ่อ อย่างที่บอกนะคะว่าพอ พอ พอ พอถ้าอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นว่าแล้ว F จะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นนะคะ สมการที่สามนะคะ ขนาดของมันเนี่ยหาได้จากสมการที่สาม คือคุณถอดรูทใช่ไหมคะ ถอดรูท ถอดรากที่สอง เอ่อ ทีนี้ต่อมาอันที่สี่นะคะ อันที่สี่ สมการที่สี่เนี่ย คุณสามารถพูดถึงแรง F นะคะ โดยอยู่ในรูปแบบของ อย่างที่บอกนะคะ คือขนาดของมันคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของมัน ในที่นี้นะคะ ตัวเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเราใช้ว่าเป็น เอ็น โอ บี เพราะว่าอาจารย์ใช้ในลักษณะที่ว่ามันเป็นแนวจาก O ไป B นะคะ ก็เลยใส่ subscript ว่า โอ บี นะคะ แล้วก็ N เนี่ยเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็คือใส่หมวกไว้นะคะ ทีเนี้ยคุณก็จะเห็นว่ามันก็เกี่ยวข้องกับสมการที่สองนี่แหละนะคะ มันก็เกี่ยวข้องว่า เอ็น โอ บี เวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็คือมันก็เป็นมาจากเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ไอ เจ นี่แหละนะคะสองไอ้สองตัวนี่แหละที่มันมันทำแล้วมันกลายเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย โอ บี นะคะ ทีนี้เวกเตอร์หนึ่งหน่วย โอ บี ก็หาได้ง่ายๆนะ หาได้ง่ายๆนะคะ ก็คือว่านะคะมันก็คือนะคะพจน์นี้นะที่อาจารย์วงไว้ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในแนว โอ บี จะเท่ากับนะคะ ก็คือตัวนะตัวขนาดเอ่อตัวเวกเตอร์ โอ บี หารด้วยขนาดของมัน เวลาที่เราเขียนอย่างนี้นะนะเวลาที่เราเขียนเครื่องหมายแบบบาร์เงี้ยก็คือเป็นขนาดใช่ไหมคะ หรือบางคนนะก็อาจจะเขียนในลักษณะที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเวกเตอร์ โอ บี ใช่ไหมหารด้วยนะคะ ขนาดของมันคุณใส่เป็นเครื่องหมายอย่างนี้ใช่ไหมในบางครั้งแล้วแต่คุณเลยนะคะเวลาคุณเรียนมาจากที่ไหนก็อาจจะใช้ไอ้ตัวที่สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันแต่ให้เข้าใจว่าก็คือขนาด เดี๋ยวเราจะมาดูคุณตอนนี้มันเหมือนกับคุณอาจจะเข้าใจว่าเออสูตรโอเคจำสูตรจำสูตร แต่เดี๋ยวคุณจะต้องทำให้เป็นเพราะว่าคุณจะหายังไงเหรอ โอ บี เนี่ยมันจะคิดยังไงนะคะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะไปเวลาที่เราไปทำโจทย์จริงๆเราก็จะเห็นมันนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะหาว่าแล้วมุมเซตาเป็นเท่าไหร่นะในรูปด้านซ้ายล่างเนี่ยมุมเซตาเป็นเท่าไหร่ก็ตามหลักพีทาโกรัสเช่นเดียวกันนะเอาขนาดของมันมาคิดนะคะถ้าเรามองตรงนี้นะคะมันก็คือมุมเซตาเนาะตรงนี้ก็คือมุมเซตานั่นเองเพราะฉะนั้นขนาดนะคะมุมเซตาก็คือเราใช้ได้หมดแล้วค่ะก็คืออย่างที่บอกจะเอาไซน์ก็ได้เอาคอสก็ได้จะเอาแทนก็ได้นะคะในที่นี้นะคะเขาใช้แทนเจนใช่ไหมคะ arc tan ขนาดของ fy หารด้วยขนาดของ fx นะคะต่อมานะคะถ้าเกิดมีหลายๆแรงเกิดขึ้นนะคะมีหลายๆแรงเกิดขึ้นการรวมแรงลัพธ์นะคะอย่างเช่นการรวมลัพธ์ในแนวแกน x ก็คือแรงใน fx ทั้งหมดการรวมแรงลัพธ์ในแนวแกน y ก็คือแรงในแนวแกน y ทั้งหมด